ได้อยู่เด้อ
สวัสดีครับอยู่กับช่องโซ้ยแหลกแฟมิลี่นะครับ วันนี้ผมจะมาทำหมูกรอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ สูตรของผมก็จะเป็นทั้งต้มแล้วก็ตากด้วยนะครับ นี่อันนี้คือเอามาต้มแล้วนะครับ เพราะว่าสูตรนี้เราจะต้มแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตากแล้วเราก็จะใส่หม้อทอดนะครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ครับ ที่เรา เอาไปตากแดด มาสองชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะไม่ตากก็เอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลยแต่ต้องเข้าที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยองศา หนึ่งชั่วโมงนะครับแต่ของเราตากแดดสองชั่วโมงมันแห้งแล้วนะครับเราก็จะเอาเข้าหม้อทอดเลยอุณหภูมิเราปรับที่สองร้อยองศานะครับ อ่ายี่สิบนาทีนะครับ นี่ครับเราจะเอาด้านเนื้อขึ้นก่อนนะครับ อุณหภูมิสองร้อยแล้วนะครับ ยี่สิบนาทีไปครับ เดี๋ยวมาดูว่า ผ่านไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับ อ่าเมื่อกี้ผมปรับไว้ที่ยี่สิบนาทีใช่ไหมครับ อ่าผมก็เลยมาเพิ่มเป็นสามสิบนาทีเพราะว่าหมูของเราชิ้นหนาเดี๋ยวลองมาดูกัน โอ้โหนี่นะครับ โอ้โหสีสัน เราจะลองหม้อใหม่ของเราด้วยเพราะว่าหม้อเราซื้อมาที่ห้องออโต้นะครับ เป็นแบบตะแกรงที่ถอดได้แบบนี้นะครับหม้อเพราะหม้อเก่าเราไฟไม่ค่อยเสถียรแล้วไม่ค่อยดีแล้วอันนี้ จะลองดูว่าทำครั้งแรกกับหมูกรอบหม้อใหม่เนี่ย อ่าสีสันจะเป็นยังไงครับอ่าเดี๋ยวเรากลับด้านกันครับ ของเราชิ้นหนานะ
ใช่
นี่ ที่เราบั้งไว้ อ่าคราวนี้เราก็เอา
สักกี่นาทีดียี่สิบสามสิบนาทีเลยไหม
อ่าสามสิบเหมือนกัน
ไปเลย ไม่รู้ว่าจะฟูหรือเปล่า
อ่าไม่รู้จะฟูหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะครับ อ่านะครับอันนี้ครบเวลานะครับด้านด้านไหนอีกสามสิบนาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหมูกรอบของเราจะเป็นยังไงนะครับ นี่ อ๋อแต่ไม่ค่อยฟูเท่าไหร่นะครับนะเพื่อนๆเห็นไหมครับเดี๋ยวผมหาแสงให้ก่อน อ่าไม่ค่อยฟูเท่าไหร่นะครับ อ๋อแต่ก็คือว่าน่าจะกรอบอยู่นะครับ อ๋อสรุปว่าทำหมูกรอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับก็ไม่ได้ฟูทุกหม้อนะครับหนังไม่ได้ฟูทุกหม้อนะครับผม ของผมทำแล้วก็ไม่ฟูนะครับถือว่าฟูนิดหน่อย นะครับ อ่ายังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจช่องโซ้ยแหลกนะครับจะทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับโซ้ยแหลกแฟมิลี่ขอขอบคุณนะครับ เราไม่ย่อท้อนะครับ เราอยากได้หนังฟูๆนะครับวิธีการแก้ปัญหาเราลงกระทะเลยนะครับ เราอยากได้หนังฟูๆกรอบๆสวยๆเดี๋ยวลองดูว่า จะฟูหรือเปล่านะครับ นี่เราใส่กระทะไปเลย
เสียงได้อยู่นะ เร็วเดี๋ยวจะเอาขึ้นแล้ว
นี่ ไม่ฟูใช่ไหมต้องลงกระทะนะครับโอเคฟูจัดเลยตอนนี้โอเคครับ
กระเด็นหมดแล้ว
กระเด็นด้วย
ได้อยู่เด้อ <laughs>